สวัสดีค่ะ มายาชาแนลนะคะ วันนี้มาพาแพ็คกระเป๋าค่ะ เตรียมตัวเดินทางกลับอังกฤษ กะสิ มื้อนี้ก็สิแพ็คกระเป๋านะคะ สิ่งที่ได้กลับไป สิ่งที่ได้กลับไปอังกฤษก็สิมี หนูบ่รู้ว่าสิ สิผ่านบ่เนาะค่ะ แต่หนูก็สิลองเอาไปเบิ่งเป็นน้ำพริก น้ำพริกปลานะคะ น้ำพริกปลาของไอ้พันท้ายเนาะค่ะ แล้วก็ขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้านี่เนาะค่ะ หนูก็สิแพ็กแล้วก็ใส่อั่น เขาเอิ้นหยังเกาะ บับเบิลเนาะค่ะ บ่ให้มันแตก น้ำส้มสายชู ซอสเนาะค่ะ แล้วก็สิแพ็กใส่กระเป๋า น้ำปลา เอาไปได้เท่าที่เอาไปล่ะค่ะ ก็บ่ได้เอาไปหลายเนาะค่ะ เพราะว่าก็บ่ บ่มั่นใจว่ามันสิผ่านหรือบ่ผ่านเนาะค่ะ ก็เอาไปเฉพาะที่เราคิดว่าคาด คาดว่าสิผ่านนะคะ คาดว่าจะได้ อันนี้บักม่วงกวน ลุ้นเอา แล้วก็บักพริก อันนี้เอามาแต่บ้านเนาะค่ะ เอามาแต่ร้อยเอ็ด แม่เพิ่นเอาไว้ให้ ตากไว้ให้ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นปลา ปลาแห้ง ปลารส ปลา ปลารส ปลาไอ้เนื้อทราย เนื้ออ่อนนะคะ นี่ค่ะ น้ำปลาร้าที่เราขาดไม่ได้เลย แล้วก็หนูซื้ออันนี้ไปสองแพ็ค กล้วยกวน เอ้ย กล้วยตากนะคะ แล้วก็ผงบักกอกค่ะ ขาดไม่ได้เลยคือผงนัว <laughs> แล้วก็อันนี้เป็น เอ่อ เป็นรส รสดีนะคะ แต่ว่าเป็นแบบเจ ก็คือบ่มีเนื้อสัตว์เนาะค่ะ บ่มีเนื้อสัตว์ บ่มีอิหยังที่ ที่ผิดกฎหมายนะคะ เอาไปได้ค่ะ แล้วก็ขนม ขนมค่ะ อันนี้ไม่มั่นใจนะคะ แต่ว่าจะลองเอาไปดู ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า <laughs> เพราะว่าซื้ออยู่พู้นแพงแรงค่ะ อยู่พู้น ถามว่าแพงแรงบ่ บ่ มันก็บ่แรงดอกค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าย้อมผมแล้วสีผมมันบ่ติดเนาะค่ะ หนูก็เลยเอาจากบ้านเราไป เสี่ยงเบิ่งสิได้บ่ ไม่ลองไม่รู้เนาะค่ะ เราก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังผิดกฎหมายเนาะค่ะ แต่ว่าเราเอาไป เพราะว่าเราบ่รู้เนาะค่ะ แต่สมมุติว่าเราเอาไปแล้ว เขาตรวจแล้วเขาบ่โอเค เราก็บ่เป็นหยังค่ะ รอบหน้าเราก็สิได้รู้ว่า เออ สิ่งนี้เอาไปบ่ได้เนาะค่ะ แล้วก็ไหมพรมค่ะ ไหมพรม หนูเอาไปแค่หกม้วน หก หก อ่า หกห่อนะคะ เพราะว่าหนูบ่รู้ว่าสิจั่งใด ก็เอาไปเฉพาะ บ่ให้มันดูโอเวอร์เนาะค่ะ บ่ให้มันเบิ่งแบบว่าโอเวอร์เกินไป อืม นั่นล่ะค่ะ นี่ค่ะ ก็สิมาจัดใส่ จัดใส่กระเป๋า นี่ค่ะ ได้เป็นขนม เป็นเส้นขยำยำขนมจีนเนาะค่ะ เป็นเส้นยำขนมจีน ขอโทษเด้อค่ะ นี่ค่ะ เส้นยำขนมจีน แล้วก็ขนมจีนน้ำยา ลองเบิ่งนะคะว่ามันสิแซ่บบ่ สิสั่งลองไปเบิ่งเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นผงบีตรูทเนาะค่ะ ผงบีตรูทเอาไปไว้ท่าชงกิน แล้วก็เฮ็ดน้ำสมูทตี อ่า ดื่มกับแฟนเนาะค่ะ อันนี้ผงชาเขียวค่ะ นี่ค่ะ ได้ส่ำนี้ แต่ว่าบ่ทันได้หมดเด้อค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ก็สิไปชอปปิงอีกนะคะ ไปชอปปิงอีก ไปซื้อของบางอย่างก็สิซื้อเป็นไอ้บักหุ่งเนาะค่ะ บักหุ่ง แล้วก็อาจจะซื้อผักบางชนิดคันมันเอาไปได้เนาะค่ะ พวกใบกะเพรา ใบโหระพาอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะ แล้วก็บักถั่ว ถั่วฝักยาวคันเอาไปได้ คันกระเป๋าบ่เต็มเนาะค่ะ แล้วก็ ก็ท่าไปลุ้นเอาว่าเราสิผ่านบ่ผ่านนะคะ เพราะว่าเราก็บ่รู้ว่า อั่น สิ่งใดเขาห้ามแหน่ แต่โดย แต่เท่าที่รู้ก็คือหนูบ่ได้เอาพวกไอ้เนื้อหมู เนื้อไก่อิหยังจั่งซี้ไปนะคะ เอาเฉพาะพวกที่ว่าบ่มีไอ้เนื้อสัตว์ไปเจือปนที่ ที่เป็นข้อห้ามของบ้านเขานะคะ เอาไปเฉพาะที่รอบก่อนเราเอาไปแล้วมันบ่มีปัญหานะคะ เราก็เอาอัน อันเก่าเก่าไป ก็สิมีอันใหม่ก็สิเป็นยาย้อมผมค่ะ ยาย้อมผม แค่นั้นล่ะค่ะ ยาย้อมผมที่ ยาย้อมผมแล้วก็อันนี้ค่ะ ที่บ่แน่ใจว่าจะเอาไปได้บ่ได้ แต่ว่าแฟนบอกว่าบ่น่าจะมีปัญหาเนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นแค่ไหมพรมเราเอาไปถักเนาะค่ะ อืม ค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องมายา Channel แหน่เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า England นะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย